ดีครับ เปิดหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังเป็นยันนะครับ นี่ครับ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับ พศสองห้าสองหนึ่งครับ สวยๆครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เส้นคมชัดครับ นี่สังกติเส้นคมชัด คมชัดหมดเลยครับ สวยๆเลยครับ หลวงพ่อกวยสวยๆเลยครับ ห้าร้อยห้าสิบเก็บเงินปลายทางครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ใครสนใจก็โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ โทรมาได้เลยครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยสวยๆเลยนะครับ โทรได้เลยนะครับ สนใจก็โทรได้เลยครับนี่ครับ ปีสองห้าสองหนึ่งครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตาราม ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ